เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมนะครับ GTA San Online นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ DOS นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ที่ แนว RP 70% นะครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟแบบว่าแนว war แก๊งนะครับสงครามระหว่างแก๊งต่างๆนะครับแล้วก็มีแบบ แนว Hiphop นะครับผมก็คือกิจกรรม rap battle อะไรประมาณนี้นะครับผมคือในเซิร์ฟเนี่ยมันมีไมค์ด้วยนะครับเนี่ยสามารถกดเนี่ยกด B นะครับสามารถพูดคุยได้นะครับแต่สำหรับในมือถือนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าในเซิร์ฟก็สามารถเล่นได้ทั้งมือถือและก็ในคอมนะครับผม แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ rap battle เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถ้าใครอยากรู้เนี่ยลองติดตาม ทางเพจหรือว่าทางกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์ DOS ละกันนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวระบบคร่าวๆภายในเซิร์ฟเวอร์ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นแนวแปลกใหม่เลยนะครับแนว Hiphop แบบ war แก๊งกันอะไรประมาณนี้คือบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนวแปลกใหม่นะครับนะที่มีการ rap battle กันอันนี้ผมอยากรู้มากๆนะว่ามันเป็นยังไงนะถ้ามีโอกาสจะอยากจะอัดมาให้ท่านผู้ชมดูเหมือนกันนะโอเคนะก็เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับก็ยังไงท่านผู้ชมทุกคนนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของคลิปนี้นะครับผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับนี่แอดมินทักมานะดีครับ ไม่แน่ใจว่าทักผมหรือเปล่า <laughs> นะฮะโอเคนะครับก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟที่เหมาะสำหรับสายฟาร์มนะครับหาเงินไม่ยากไม่ง่ายนะครับผมก็คือแบบปานกลางอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาวุธทุกชิ้นเนี่ยสามารถ craft ได้เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีแอดมินดูแลตลอดนะครับผมนี่เดี๋ยวผมทักทายแอดมินก่อนนะครับสวัสดีครับแอดมินได้ยินผมไหมครับเนี่ย
ได้ยินครับได้ยิน
นี่นะครับอยู่กับแอดมินนะครับผมคืออย่างแรกเนี่ยก็คือไปรับของขวัญเด็กใหม่ด้วยใช่ปะ เราไปกันดีกว่าครับท่านผู้ชมเนี่ยมีของขวัญเด็กใหม่อยู่นะครับต้อนรับผู้เล่นใหม่กดกระโดดนะครับปุ๊บนี่กดกระโดดได้เลเวล2นะครับแล้วก็ได้เงินอีก
ใช่ครับรับ
3,000 บาทด้วยนะครับจับฐานของคุณด้วยตรงนี้คืออะไรอะแต่ผมไม่อยากจะกดนะมันน่าจะเป็นการส่ง
ของเอารถไหมครับเอารถไหมครับเอารถไหมครับ
จับฐานนะ แอดมินบอกรถแบบ
นี่รถครับเอาเลยครับ
โอเคนะครับก็เมื่อกี้น่าจะเป็นแอดมินดูแลระบบนะครับก็ได้เสกรถเอามาให้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะฮะไปเดี๋ยวเราไปรีวิวตามนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมารีวิวแบบใน safe zone ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็จะมีนี่เฮ้ยมีห้องน้ำด้วยเหรอเฮ้ย คือผมรีวิวเซิร์ฟมาเนี่ยเป็นปีได้แล้วนะครับ <laughs> กูเพิ่งเห็นเซิร์ฟแรกนะมีห้องน้ำเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมเข้าห้องน้ำได้ด้วยนะเอ๊ะผมต้องลองแล้วว่ะท่านผู้ชมนะ เที่ยวผมแบบ ตื่นเต้นจริงนะครับ slash toilet ครับผมปึ๊บ ปัสสาวะอุจจาระทำทุกอย่างพร้อมกันเลยแล้วกันนะ บททุกข์โอ้ เฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่น่ามากนะครับท่านผู้ชมเนี่ยลิ้นพันเลยเนี่ยนะครับ โอเคนะแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ โอเคมันก็บอกว่ายังไงเนี่ยก็คือน่าจะเสร็จธุระแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบหิวอาหารอะไรอย่างนี้นะสามารถทับ buy food ตรงนี้ได้นะผมจะไม่ให้ดูแล้วกันนะครับท่านผู้ชมน่าจะซื้อเป็นอยู่เนาะเดี๋ยวลองกดปุ่ม H ดูแล้วกันนะปุ่ม H มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ต้องบอกก่อนว่าในมือถือก็มีนะครับลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ IP ก็มีนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้แล้วกันนะครับโอเค ขึ้นมาแบบนี้นะครับมันก็จะมีอะไรเนี่ย main นี่คืออะไรเดี๋ยวกดดูนะอ๋อก็คือเป็นเมนูช่วยเหลือทางรัฐนะครับสามารถดูรถ donate หรือว่าอะไรต่างๆได้นะครับเนี่ยอาวุธ craft นะดูได้มีอะไรบ้าง มีสนับมือมีปืนด้วยนะ AK มี Eagle ด้วยคาตานะนะครับต่างๆนะครับอันนี้น่าจะต้อง craft เอาแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี food นะครับอาหารของเรานะครับก็จะมีอาหารประมาณนี้นะครับมีกัญชาด้วยเอาเรื่องนะครับเซิร์ฟนี้โอเคแล้วตรงกลางนี้อย่าเพิ่งกดนะ close นี่ก็คือแปลว่าปิดผมกดให้ดูแล้วกันนะมันก็จะปิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ donate shop นะครับก็เป็นของ donate ต่างๆใช่ปะลองดูครับผมนี่ครับก็จะมีตั้งแต่รถ donate สุ่มเงินนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเติมอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปติดต่อทางเซิร์ฟเวอร์เอาละกันนะครับโอเค donate car นะครับก็คือ donate รถนะครับรถก็จะมีประมาณ5คันนะครับ หรือจะมีอัปเดตอีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโอเคน่าจะมีประมาณนี้นะครับที่เราจะมาบอกแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะมีแก๊งนะครับอยากจะสร้างแก๊งเนี่ยพาเพื่อนมาเลยครับผม3คนนะฮะอย่างน้อย3คนก็คือ3คนขึ้นไปนั่นแหละนะครับ คือเราต้องมีเงินขั้นต่ำในเกมนะครับ500,000นะครับรวมกันได้นะครับ3คนเนี่ยรวมกันได้นะหรือว่าจะมีเยอะกว่านั้นนะครับคือเราต้องมีอย่างน้อยเนี่ยเงิน 500,000 ในการสร้างแก๊งนะครับแล้วก็อาวุธก็ต้องมีด้วยนะครับอย่างน้อย2ชิ้นนะครับ3คนก็รวมกันได้นะครับอย่างเช่นคนแรกมีอาวุธ1ชิ้นคน2มีอาวุธ1ชิ้นคน3ไม่มีก็ได้นะครับคืออย่างน้อยมันต้อง2ชิ้นไงแล้วก็ในรายละเอียดเนี่ย มันบอกว่าไม่ใช่สนับมือนะครับก็คือต้องเป็นอาวุธอื่นนะครับนี่ มางั้นเราไปหางานทำกันดูไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าในเซิร์ฟมีงานอะไรบ้างนะครับลอง /gbs ดูนะครับปึ๊บ ก็จะมีอาชีพถูกกฎหมายกับค้นหาสถานที่นะเดี๋ยวดูอาชีพถูกกฎหมายก่อนละกันนะครับไปนะก็มีอาชีพปั๊มเหรอครับ ปั๊มนี่คืออะไรอะเป็นเด็กปั๊มเหรอ เฮ้ยโอ้โห ยังงานแรกก็เอาทั้งฮาเลยครับผมจับกบเอาเรื่องว่ะ แหมมีหนอนทอดด้วยโอ้โหนี่อาหารอร่อยเลยแน่ๆหนอนทอดใครเคยกินบ้าง <laughs> เฮ้ยงานแบบแปลกๆดีนะครับท่านผู้ชมมีงานใหม่ด้วยนะขุดน้ำมันนะครับก็ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับเดี๋ยวให้ดูสถานที่ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูสถานที่นะ จุด craft ของอ๋อมันจะเป็นจุด craft ของต่างๆนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันนะ นี่จุด craft ของจะอยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปแวะดูแล้วกันนะครับสำหรับจุด craft ของผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันยังไงนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปซ้อมไปเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะจะพาท่านผู้ชมไปนะฮะ โอ้บอกเลยว่ารถแรงมาก นะครับ โอ้โห รถแรงโพด นี่ยกล้อโชว์เลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขับเลนไหนนะขอขับเลนขวาแล้วกันนะพอดีเป็นเด็กเมกาผมหยอกมันมีทางเข้าอยู่ทางนี้นะครับโอเคนะครับ อ่ะนี่ก็คือจุดคราฟเหรอ เฮ้ย นั่นมัน โอ้ โอเคเอาเรื่องว่ะนี่มันรถอะไรครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ๋อนี่ไงกดปุ่ม N นะครับ อ๋อมันต้องใช้พวกดินแล้วก็เครื่องขุดน้ำมันอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะอ๋อคือเราต้องมีอุปกรณ์ก่อนใช่ป่ะซึ่งผมไม่มีอุปกรณ์ผมจะมาทำไมเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้คนออนอยู่ประมาณ4คน5คนนะครับก็เซิร์ฟเวอร์ก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะใครอยากจะเข้ามาเล่นนะครับลองเข้ามาดูได้ผมบอกเลยว่ามันแน่ๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำงานสักงานหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวไปเลยนะครับผมซึ่งงานที่ผมอยากทำแน่นอนนะครับผมนะ จับกบ <laughs> เดี๋ยว ขอหนอนทอดแล้วกันนะอยากกินหนอนทอดมากนะครับ <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะไปดีกว่าผมนะงานหนอนทอดอ๋อมันมีจุดขุดหนอนแล้วก็ทอดหนอนนะเฮ้ยแล้วก็มีขายหนอนด้วยนะดีไม่มีสไลด์หนอน หยอกหยอกโอเคนะครับไปเดี๋ยวไปที่จุดขุดหนอนแล้วกันนะฮะ อยู่ไหนเนี่ยจุดขุดหนอนอยู่ไหนครับเนี่ยอ๋ออยู่ข้างทะเลฝั่งนี้เลยนะครับ โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนที่ถึงกันเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม รถโคตรแรงอ่ะ มันมาก ไม่อยากจะเชื่อว่าการลงมอดแล้วมาขับรถอย่างนี้มันโคตรฟินโอเคนะครับเหมือนเราจะมาถึงกันแล้วนะครับโอเค มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดขุดหนอนนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นหนอนอะไรนะอยู่ <laughs> ที่แบบ ชายหาดเลยอะโอเคครับผมก็น่าจะกดปุ่ม N เอาอันนี้ก่อนเอ้า กด N ก่อนหรือเปล่าผมว่าน่าจะกดปุ่ม N ก่อนนะปึ๊บ โอเคเราได้พลั่วมาแล้วนะครับแล้วก็มาขุดหนอนกันเลยนะครับโอเค แล้วผมกดปุ่ม N แล้วก็ขุดนะครับ อ๋อนี่ไงมันก็บอกว่าเราขุดหนอนได้1ตัวหรือเปล่านะในบนซ้ายมือนะครับ Worm Job นะครับสุดยอดนะครับงานนี้อ๋อคือกดเรื่อยๆเลยเหรอเฮ้ย โชว์ skill นิ้วเร็วนะเดี๋ยวจะกดได้ถึง100ตัวเลยฮะ บอกเลยว่าไม่ใช่การรอคลิปนะครับผมคืนนี้ผมเร็วเกินไง <laughs> โอเคนะครับนะ100เรียบร้อยครับผมนะ100ภายใน1วิครับผมนะธรรมดา100ท่า5นาที นะมีมุกกันบ้างนะท่านผู้ชมนะเราอย่าเครียดเกินไปนะครับโอเค /GPS นะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ทำการ ทอดหนอนนะฮะ <laughs> เอาเรื่องจัดนะครับไปนะครับเดี๋ยวเราไปทอดหนอนกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมรถมันแรงไงท่านผู้ชมแป๊บเดียวถึงอ่ะโอ้โห ว้าวขาวมาก เอ้ยโอ้โหแม่งมาชนวัวมันทำอะไรกันอยู่เนี่ย แหมวัวกำลังผสมพันธุ์อยู่เลยโอเคครับผมมานะฮะนี่เราก็มาถึงสำหรับสถานที่ เดี๋ยวมันยังไม่ถึงนี่หว่ามันอยู่ด้านหลังนี่หว่าโอเคนะครับมันอยู่ด้านหลังนี้นะครับอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมให้เรากด N หน้าร้าน ว้าวโอเคนะครับกด N หน้าร้านนี่ไงหนอนทอด50 บาท เนี่ยแล้วก็ทอดหนอนนะครับผมกดปุ่ม N แล้วก็เราทอดหนอนนะครับเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ๋อนี่คือเรามาเป็นพ่อครัวเองเลยเหรอ เอาเรื่องนะครับท่านผู้ชมสำหรับงานนี้ โอเคมันบอกว่าทอดเสร็จแล้วไปขายได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าทอดอีกรอบได้เปล่า อ๋อทอดไม่ได้แล้วก็คือทอดได้แค่ครั้งเดียวใช่ปะ น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปทำการขายกันเลยนะครับวิธีการขายแล้วก็slash นะครับ GPS เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ขายหนอนนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาหนอนไปขายกันนะครับท่านผู้ชมโอ้นี่มันรถใครครับเนี่ย ว้าวเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชม อ๋อนี่สามารถนั่งรถแท็กซี่ได้ด้วยเหรอน่ะ กด G ใช้บริการเฮ้ยอย่าบอกว่าคันนี้ขับได้ กด N สตาร์ทรถเฮ้ยโอ้โห นี่มัน รถซูเปอร์คาร์เลยครับเนี่ย โอ้นี่สามารถแบบลองดูเนี่ยมันบอกว่ากด G เพื่อใช้บริการนี่มันใช้บริการได้ด้วยเหรอเฮ้ยแหมผมต้องลองหน่อยแล้วว่ะท่านผู้ชมนะถึงจะมีรถซูเปอร์คาร์คันนี้นะผมขอลองแท็กซี่ก่อนแล้วกันนะเพื่อท่านผู้ชมกดปุ่ม G เนี่ยมันบอกใช้บริการได้เลย เอ้ยเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมเนี่ยสามารถวาร์ปไปได้เลยเหรอแต่ผมขอไม่ไปแล้วกันนะเดี๋ยวยกเลิก <laughs> นะครับแต่ขอไม่ไปแล้วกันนะท่านผู้ชมอ้าว เดี๋ยว <laughs> ทำไมเป็นภาพอย่างนี้นะต้องกด V เชียร์ละท่านผู้ชม <laughs> คือทำไมภาพมันบั๊กอะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเอานี้จริงดิใครรู้ว่ากดไลค์บอกได้นะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปไหนดีไปโรงพยาบาลแล้วกันนะเอ้ยสถานีตำรวจดีกว่ามันถูกนะไปเลย อ๋อมันวาร์ปอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชม เนี่ย โอ้โคตรเฟี้ยวนะครับอ่ะแล้วมึงไม่ปรับภาพให้กูด้วย อ๋อนี่ไงได้แล้วท่านผู้ชมโอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเราวิ่งไปแล้วกันนะ
A few moments later.
มันอยู่ด้านหน้านี้นะครับผมเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็เป็น mark สีแดงแล้วก็มานะครับผมแล้วมันก็บอกว่าทำการขายหนอนที่บ้านหลังนี้นะครับน่าจะเป็นร้านรับซื้อหนอนนะกดปุ่ม N โอเคนะครับแล้วก็ได้มา150 บาทนะครับโอเคก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปน่าจะยาวแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ DOS นะครับสำหรับเซิร์ฟแนว RPDM นะครับที่เป็นแนวแปลกใหม่ที่ผมค่อนข้างจะแนะนำท่านผู้ชมเลยนะครับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยน่าเล่นมากๆนะครับโอเคแล้วถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ <laughs> ฝากกดไลค์ด้วยเด้อ